คุณผู้ชมคะเราก็พูดรณรงค์กันเป็นประจำนะคะว่าเมาไม่ขับดื่มไม่ขับแต่ล่าสุดก็ยังคงมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเมาแล้วขับนะคะเป็นทนายวัยห้าสิบเก้าปีชนดะเลยค่ะเก้าคันรวดชนเสร็จเรียบร้อยพยายามจะขับหนีนะคะแต่ไปไม่รอดค่ะเพราะว่าชนแรงหม้อน้ำแตกล่าสุดจับเจ้าตัวไปเป่าแอลกอฮอล์พบว่าสูงถึงสองร้อยสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ รถยนต์อเนกประสงค์คันสีขาวนั่นคือคันต้นเรื่องค่ะ
อืม
พุ่งชนรถที่เขาจอดติดไฟแดงที่สี่แยกบิ๊กซีถนนรอบเมืองตัดกับถนนมิตโยจังหวัดอุดรธานีเสียหายรวมทั้งหมดเก้าคันพอรู้ว่าชนนะคะแทนที่จะหยุดแล้วลงมาดูไม่ค่ะถอยรถเพื่อที่จะหลบหนีแต่ไปไหนไม่ได้ค่ะเพราะว่าหม้อน้ำของรถตัวเองน่ะแตกเนื่องจากชนรถคันที่อยู่ข้างหน้าอย่างแรงค่ะก็เลยทำให้พลเมืองดีและผู้เสียหายเขาต้องมาล้อมรถเอาไว้เพื่อรอตำรวจ พอตำรวจมาถึงเนี่ยคนขับเดินลงมาด้วยอาการมึนเมาสุราอย่างหนักค่ะทราบชื่อต่อมาคือนายมานะอายุห้าสิบแปดปีมีอาชีพเป็นทนายความพอให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์พบว่าสูงถึงสองร้อยสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เมาหนักละค่ะชัดเจน
ครับ สูงมากเลยนะ
เมาหนักเลยค่ะ
ครับ
ก็เลยควบคุมตัวไปที่สภ.เมืองอุดรธานีนะคะ หนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะเอารถไปตรวจสภาพมาแล้วกำลังจะกลับบ้าน มาจอดติดไฟแดง จู่ๆพักเดียวละค่ะรู้สึกว่ามีอะไรเนี่ยมากระแทกด้านหลังรถจนรถของเขาเนี่ยพุ่งไปชนคันข้างหน้าพอมองกระจกหลังพบว่ารถของผู้ก่อเหตุพยายามถอยหลังแล้วพุ่งชนรถของเขาถึงสามครั้ง
อืม
นอกจากรถของเขาเสียหายแล้วภรรยาของเขาที่นั่งมาด้วยยังได้รับบาดเจ็บค่ะ
ตอนติดไฟแดงอยู่ผมนั่งอยู่เฉยๆมันคิดว่ารถไหล
อ่า
มันชนผมแล้วผมก็เบรก
อ่า
ผมจะไปชนคันหน้าผมเลยงงเอ้ารถผมไม่ได้ไหลผมเลยหันดู
อ่า
มันเลยถอยแล้วมันก็ชนอีกถอยสามรอบ
ถอยอีกชนอีก
ถอยชนสามรอบ
เหรอ
ใช่ครับถอยชนสามรอบเลยครับ
โอ้โห นี่เมานะ
ถอยแล้วก็ชนถอยแล้วก็ชนเมาหนักค่ะสองร้อยสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเลยค่ะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายมานะขับรถในขณะเมาสุราขับรถเฉี่ยวชนผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับความเสียหายและมีพฤติกรรมหลบหนีนะคะควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เออ นี่เป็นทนายความนะเป็นผู้รู้กฎหมายด้วยแบบนี้ไม่น่ารอดหนักแน่นอนนะฮะ
ค่ะ